สวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงคิวของรถ Benz E สอง สอง ศูนย์ ดี ครับคันนี้ก็ใส่ไฟกันให้เต็มที่เลยนะครับผม เปิดให้ทุกดวงในในร้านเลยนะฮะในห้องด้วยครับเพื่อให้เห็นความเงาอย่างชัดเจนครับตอนแรกก่อนหน้านี้ก็จะเห็นครับว่ามีรอยสวิลจากการเตรียมผิวหรือว่าการใช้งานมาแล้วนะฮะต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าครับให้เวลากันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวสำหรับรถ Benz E สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้นะฮะทำให้ออกมาได้เงาใสอย่างที่เห็นนี้เลยกับผลิตภัณฑ์เคลือบแก้ว Mega Shield ครับผม เคลือบทั้งภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารเป็นทั้งระบบพ่นและระบบทาในคันเดียวกันนะครับผมคันนี้ก็นี่ครับทำเต็มเวลาครับออกมาได้เงางามอย่างที่เห็นนี่ฮะความใสนี่ไม่ต้องพูดถึงครับสีที่สวยขึ้นอย่างชัดเจนครับ เป็นสี เบนซ์สีน้ำเงินที่สวยมากนะฮะตอนแรกเข้ามาก็นึกว่าสีดำนะครับอันนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน น่าจะเป็นรูไซส์เลยนะครับ สุดๆนะครับ สวยอย่างนี้นะครับสนใจติดต่อครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ห้าครับมิกกี้ยินดีให้บริการวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ